สวัสดีจากกลิ่นไทยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปเก็บวัตถุดิบกัน เดี๋ยวจะทำเอ่อวันนี้จะตามหามะนาวกับมะกรูด ใบมะนาวแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อที่เราจะทำเอาไปหมักน้ำมันนะคะ ให้เป็นกลิ่นหอมแนวป่า แล้วก็มีความแบบซ่าๆสดใสสดใสนะคะ ตอนนี้มาตามหาเอ่อมะนาวกับมะกรูดกันค่ะ นี่นะคะตรงรกๆตรงนี้ก็เป็นบ้านหนิงเองนะคะ แล้วก็เห็นลูกมะนาว อุ้ยมะนาวออกก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่มะพร้าวออกแล้วนะจ๊ะ มะพร้าว แต่วันนี้ไม่ได้ตามหามะพร้าวนะจ๊ะ มาเอามะนาว แล้วก็เล็งๆต้นนี้ไว้นะคะ นี่ เจอแล้วมะนาว กำลังนิ่มเลยใช้ได้ แต่อยากได้แบบ เขียวๆเหมือนกันนะคะ อยากได้เขียวๆ อืม ฮึบ นี่ อ่า ได้แล้วสองลูก ใบมะนาวก็ใช้ได้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราเด็ดเด็ดมะนาวก่อน นี่ มะนาวสดๆนะคะ อินทรีย์เลยจากบ้านของเราเอง ตอนนี้มีไหมนะ ตรงนี้ไม่ได้ค่อยดูแลเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ผ่านการบำรุงมาจนออกดอกได้ก็ดีใจมากๆ อ่า เดี๋ยวเราจะตัด นี่นะคะ ใบนี้ก็ใช้ได้นะคะทุกคน ใบใช้ได้ อือ มือเดียวนะคะ ก็เลยต้องถ่ายแบบนี้ <laughs> ใบใช้ได้ ปุ๊บ นี่ นี่ใบนะคะ อย่างดีเลยฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะนี่ อยากได้ยอดนี้จังเลย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ไม่ขาด อึ๊บ นี่ โอเค อ่ะ ใบแล้วพอแล้ว ไปต่อค่ะทุกคน ได้มะนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหามะกรูดต่อ แต่ว่ามะกรูดเนี่ยต้องใช้ของบ้านคนอื่นเขานะคะ ซึ่งโทรไปขออนุญาตแล้ว อ่ะเดี๋ยวระหว่างเดินไปเราก็จะคุยไปว่า เอ่อ มะนาวกับมะกรูด แล้วก็ใบมะนาวกับใบมะกรูดนะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้เลย นะคะ เออ นี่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 พวกเธอ มะลิ กำลังบาน <laughs> มีน้ำมันหอมระเหยในตัวอยู่แล้วนะคะ พอคุณเอาไปหมักนะคะ ไม่ว่าจะหมักกับแอลกอฮอล์หรือว่าหมักกับน้ำมันเนี่ย เขาก็จะดึงดึงกลิ่น แล้วก็น้ำมันหอมระเหยออกของเขาออกมา ซึ่งตัวมะนาวแล้วก็มะกรูดเนี่ย มันจะช่วยทำให้ในเรื่องของความผ่อนผ่อนคลาย ในเรื่องของจมูกนะคะทำให้เราสดชื่นมากขึ้นทำให้จมูกเราโล่งมากขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะตามหามะกรูด เจอแล้วเจอแล้ว นี่เจอแล้วค่ะทุกคน เต็มเลย ต้นไม่ใหญ่แต่ว่า โอ้ยใช้ได้อ่ะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยค่ะทุกคน นี่เราขอเขาแล้วนะคะ เอาลูกใหญ่ไป เอาลูกใหญ่ไปก่อน ฮึบอ่า นี่ได้ไหม ได้ ลูกนี้นะคะ นี่ ลูกนี้ก็ได้ อุ้ยขอสักห้าลูกนะคะ ดูสิเขาผสม เอ่อ เพิ่งจะบำรุงขี้วัวเลยเนี่ย ปึ๊บ นี่ นี่นะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะขอใบเขาไปด้วยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดใบ ใบไหนดี เอาใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆตรงนี้ จริงๆอ่ะตัดยอดนี่ก็คือดีมากนะคะ เพราะว่าก็จะทำให้เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่ แล้วหน้าฝนด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราดูปลายยอดที่ ชมบูรณ์ อันนี้ก็ตัดได้ทั้งอันนี้เลยนะ นี่ นี่ ได้อีกไหม หาใบหาใบ ใบไม่ค่อยใหญ่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวตามหาด้วยกันก่อนนะคะ อยากได้ขออีก ไม่เอาดีกว่า เอาใบใหญ่ๆนิดนึง ปึ๊บ จริงๆอ่ะก็ตัดแบบทั้งกิ่งได้อะค่ะ ไปทั้งกิ่งเลย นี่ อ้าวแค่นี้ก่อน นี่ได้แล้วค่ะ วัตถุดิบของเรา ทั้งใบมะกรูด ใบมะนาว ลูกมะกรูด ลูกมะนาว นะคะ วัตถุดิบแบบอินทรีย์ของเราเลยบ้านๆของเราเลยค่ะ วันนี้ mission complete แล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็มาหาลูกมะกรูด ลูกมะนาว ใบมะกรูด ใบมะนาวนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ คอยติดตามนะคะ กลิ่นไทยกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีวิธีการทำนะคะ หนิงก็จะคุยไปเรื่อยๆ เพื่อนๆถ้าชอบกลิ่นของมะกรูดมะนาวนะคะ หรือว่าที่บ้านมีนะคะ สามารถเอาไปหมักกับน้ำมันได้เลยนะคะ โดยวิธีการเพื่อนๆหมักกับน้ำมัน โดยวิธีการเอาเฉพาะเปลือกนะคะ เอ่อ อย่าให้ติดขาวๆ เอาเฉพาะเปลือกหรือถ้าจะติดมันก็นิดๆก็หน่อยๆ เอาแบบแค่แบบฝานมานิดๆหน่อยๆได้ เพราะว่าทุกครั้งที่หนิงทำมันก็ติดไปด้วย <laughs> ขาวๆนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คือฝานฝานให้บางที่สุดให้ให้ให้เปลือก ให้เป็นเปลือกเขามากที่สุดนะคะ เพราะว่าตรงนั้นแหละมันจะมีน้ำมันอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นใบของมะกรูดและมะนาวนะคะ เพื่อนล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้ง ก่อนที่จะหมักเนี่ยขยี้นะคะ ขยี้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ ขยี้นิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาลงไปหมักนะคะ เอ่อ หมักตัวมะกรูดกับใบมะนาวเนี่ย สามารถหมักในน้ำมันไว้ได้หลายวันเลย เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่ใช่ดอกไม้ ถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนทุกวัน นะคะ หรือว่าถ้ากลีบหนาเนี่ยอาจจะต้องแบบสักสามวันก็เปลี่ยน แต่ว่าใบมะกรูดใบมะนาวเพื่อนๆ เพื่อนๆดูดูความ จริงๆอ่ะเปลี่ยนทุกวันได้ คือสมมุติว่าเด็ดเย็นนี้เปลี่ยนเย็นพรุ่งนี้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาอย่างน้อยขอแค่สามวันก็พอแล้วก็ค่อยเปลี่ยน แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้จนกว่าเราจะได้กลิ่นที่เราพอใจ ถ้าเพื่อนๆเอ่อทำเอาไว้ใช้เองอะนะคะ นี่ก็กลิ่นของใบมะกรูดใบมะนาวจะเรื่องช่วยในเรื่องของ ภูมิแพ้จะช่วยในเรื่องของเอ่อระบบทางเดินหายใจ ให้ฟีลของการผ่อนคลายสบายๆนะคะ ฟีลแบบว่าจะเป็นลมแล้วก็สูดเข้าไปมันก็จะรู้สึกแบบ ดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเอามาทำเป็นแบบน้ำมันนวดแบบใครใครชอบนวดที่บ้านนะคะ หรือว่าไปไปหมอนวดที่ไหนก็ติดน้ำมันนวดในกลิ่นที่เราชอบไป แบบที่เราทำเองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำเองปลูกเองมั่นใจอ่านะคะ ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้กิจกรรม ดี ไอ วาย จากธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็กดติดตามกลิ่นไทยไว้ด้วยนะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับต้นไม้ใบไม้สมุนไพรกิจกรรม ดี ไอ วาย ทางธรรมชาติ แล้วก็วัฒนธรรมของคนไทย ติดตามกลิ่นไทยไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ